โอเคครับผมสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะฮะคุณอยู่กับขอแรงแรง Channel เช่นเคยครับผมกับเกม FIFA Online 4 โหมด Manager นะครับกลับมาอยู่กับการแจกแผน Manager อีกครั้งหนึ่งครับเป็น EP ที่ 31 นะฮะก็ต้องบอกเลยนะครับว่าตอนนี้นะมันใกล้จะ re-rank แล้วนะครับเพราะฉะนั้นนะครับแผนที่เพื่อนๆส่งเข้ามาทุกคนในซีซั่นนี้นะครับผมก็จะเอาลงให้ทันก่อนที่มันจะ re-rank นะครับเพราะฉะนั้นมันก็จำเป็นที่จะต้องมาอยู่ในคลิปนี้คลิปเดียว 7 แผน ซึ่งเป็นแผนที่ผมรวบรวมมาจากการที่ทุกคนส่งเข้ามานะครับแต่ไม่ใช่ทุกแผนนะฮะแต่ว่าเป็นแผนที่ทุกคนส่งเข้ามาเป็นรูปภาพนะครับคนที่ส่งเข้ามาเป็นรูปภาพผมจัดเข้ามาให้อยู่ในคลิปนี้คลิปเดียวเลยนะครับก็ต้องบอกเลยนะครับว่าเดี๋ยวมันจะไม่ทันนะครับเพราะฉะนั้นทุกคนก็ต้องได้ลงก่อนนะครับคลิปนี้คลิปเดียวจะจัดเต็มไปเลย7แผนครับเราก็จะไปดูกันว่า7แผนนี้นะครับมีแผนอะไรบ้างนะครับแล้วแผนแต่ละแผนน่าสนใจขนาดไหนนะครับเราก็จะไปดูกันนะทีละแผนนะครับไล่กันไปเลยครับตั้งแต่คิวแรกนะครับจนถึงคิวสุดท้ายที่ส่งเข้ามาเป็นรูปภาพนะครับก็ต้องขอบคุณทุกคนนะครับอย่างที่บอกนะแผนทุกแผนใช้ไม่ได้กับทุกทีมนะครับแล้วทุกทีมไม่สามารถเล่นได้ทุกแผนนะครับเพราะฉะนั้นแผนไหนที่ใช้แล้วดีก็โอเคนะครับแผนไหนที่ใช้แล้วไม่ดีก็เปลี่ยนแค่นี้ครับเอาเป็นว่าขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนที่ร่วมมีส่วนร่วมนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ส่งแผนเข้ามาให้เพื่อนๆได้ใช้นะครับขอบคุณทุกคนที่ร่วมคอมเมนต์ร่วมสนุกร่วมตอบคำถามกันนะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่กดไลค์กด Subscribe นะขอบคุณทุกคนที่ติดตามมาจนถึงทุกวันนี้ครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันครับว่าแผนของเรามีอะไรกันบ้างครับวันนี้นะครับ7แผนจัดเต็มครับผมไปลุยกันเลยฮะโอเคฮะแผนแรกก็เป็นแผนของคุณปอนนะครับส่งเข้ามาในแฟนเพจนะครับเราไปดูกันครับว่าแผนนี้จะเป็นยังไงนะครับก็อย่างที่เห็นนะครับแผนนี้ดิ่งขึ้นมาสู่ Challenger แบบรวดเดียวเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าหน้าตาของแผนจะเป็นยังไงครับนี่เป็นแค่ตัวอย่างนะฮะโอเคครับผมแล้วนี่ก็เป็นหน้าตาของ Tactic Team นะครับ Tactic Team ก็ตามนี้เลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่จะเอาไปใช้ก็เซตตามนี้นะฮะเดี๋ยวไปดูกันต่อครับผมไปโอเคครับแล้วนี่ก็เป็นแท็กติกนักเตะนะครับอย่างที่บอกนะครับรูปที่ส่งมาในแฟนเพจมันชัดสุดได้แค่นี้นะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆพยายามดูกันเอาหน่อยนะครับสำหรับคนที่ดูไม่รู้เรื่องหรือว่าอะไรยังไงเดี๋ยวให้เจ้าของแผนมาช่วยเม้นใต้คลิปแล้วกันนะครับเพราะว่าผมช่วยได้เท่านี้จริงๆครับรูปมันชัดสุดได้เท่านี้นะครับผมก็เห็นเท่านี้แหละครับเอาเป็นว่าพยายามดูกันนะขออภัยจริงๆนะครับไปลุยกันต่อครับ ก็ AI สำหรับแผนนี้ก็ตามนี้นะครับ AI ก็พอชดูเอาแล้วก็เซตตามเลยนะครับผมไปลุยกันต่อครับผมแล้วนี่ก็เป็นหน้าตาของแผนนะครับ4123นะครับโค้ชตามนี้เลยนะครับทุกคนก็พยายามดูกันเอานะครับก็สำหรับแผนแรกก็ผ่านไปแล้วนะครับก็ขอบคุณนะครับเจ้าของแผนอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ร่วมมาสนุกด้วยกันนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูแผนที่2กันดีกว่าครับไปลุยกันเลยฮะไป โอเคครับผมสำหรับแผนที่ 2 ก็เป็นแผนของคุณ AF ปาตินยานี่นะครับผมก็ไม่แน่ใจว่าชื่ออ่านว่ายังไงนะครับผิดขออภัยนะฮะสำหรับเจ้าของทีมก็ลองเมนใต้คลิปได้นะครับถ้าสมมุติว่ายังเห็นอยู่นะฮะก็สำหรับแผนนี้นะเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าดิ่งขึ้นมาเหมือนกันนะฮะลุยกันเลยดีกว่าครับไปลุยเลยฮะลุยๆแล้วนี่ก็เป็นตัวอย่างของแผนนะครับที่ดิ่งขึ้นมาเหมือนกันนะครับก็เป็นแผนที่เอาเรื่องครับเอาเรื่องแน่นอนครับชนะ57นัดเท่านั้นแต่ขึ้นมาแล้วนะครับก็เป็นแผนที่โอ้โหต้องบอกว่าน่าจะเอาเรื่องอีกแผนนึงครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่ามันจะมีอะไรกันบ้างครับสำหรับแผนนี้นะฮะไปลุยกันเลยฮะก็แผนนี้ผมมาเริ่มที่แท็กติกนักเตะก่อนเลยนะครับสำหรับแท็กติกนักเตะก็ตามนี้นะครับใครที่จะเซตตามก็พยายามดูแล้วก็เซตตามนะครับเอาเป็นว่าผมฝากไว้เท่านี้แหละครับไปลุยกันต่อครับผมลุยๆโอเคครับแล้วก็ AI ก็ตามนี้เลยนะครับเพื่อนๆก็เซต AI ตามเจ้าของแผนเลยนะเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อครับสำหรับเสียงเข้าผมรบกวนนะครับขออภัยนะครับทุยผิดครับสำหรับเสียงเข้านะครับผมก็ขออภัยนะที่รบกวนนะครับไปลุยกันต่อครับผมขออภัยจริงๆฮะก็แล้วอันนี้ก็เป็นหน้าตาของแท็กติกทีมนะครับแท็กติกก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคนที่จะส่งรูปเข้ามานะครับผมรู้เลยครับเอารูปแบบนี้ดีกว่าครับคือซูมรูปแล้วก็ส่งมาให้ผมนะไม่ต้องส่งหน้าจอเต็มมาจะดีมากครับนะครับแคปรูปแบบว่าใช้ Garena แคปมาก็ได้ครับแคปเฉพาะตรงส่วนที่จะใช้นะครับแล้วส่งมาในแฟนเพจนะเวลาเอามาลงครับมันจะต้องไม่ซูมครับมันจะเป็นภาพใหญ่อยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะครับที่จะส่งมาต่อไปนี้นะครับเอาเป็นประมาณนี้ดีกว่าครับไม่ต้องเอาภาพเต็มจอมานะครับเอาเฉพาะแคปเฉพาะส่วนที่จะใช้มาดีกว่านะครับภาพมันจะชัดกว่านะเอาประมาณนี้เลยครับขอบคุณมากนะขอบคุณล่วงหน้าครับผมไปลุยกันต่อครับและนี่ก็เป็นหน้าตาของแผนนะครับ 4-1-2-3 เหมือนกันครับก็จัดตามนี้เลยนะครับโค้ชก็เป็นคนนี้นะสำหรับใครที่เอาไปใช้ก็เซตตามนี้แล้วกันนะครับสำหรับแผนนะสำหรับรูปหรือว่าสำหรับอะไรก็ตามที่ส่งเข้ามานะครับคราวนี้ผมขออนุญาตนะครับขอรบกวนนะรบกวนทุกคนหน่อยนะครับส่งมาแบบนี้ดีกว่านะครับคือแคปมาเฉพาะส่วนที่ต้องใช้นะครับไอ้ตรงที่ไม่ต้องใช้ก็ไม่ต้องเอามาก็ได้ครับภาพมันใหญ่แล้วพอเอามาในแฟนเพจนะครับถูกลดขนาดภาพลงนะครับเพราะฉะนั้นความละเอียดมันจะน้อยมากนะครับเอามาลงในคลิปแล้วมันจะยิ่งเล็กไปกันใหญ่พอยิ่งซูมก็ยิ่งแตกนะครับยิ่งแตกก็ยิ่งไม่ชัดนะครับเอาเป็นว่าเอาประมาณนี้เลยเอาสำหรับคนนี้เลยนะขอบคุณมากๆครับที่ทำแบบนี้นะแล้วก็คนอื่นด้วยนะครับคนต่อๆไปนะครับก็เอาประมาณนี้เลยครับขอบคุณมากครับขอบคุณจริงครับแล้วก็สำหรับเจ้าของแผนก็มีแนะนำด้วยนะครับ CM คู่ครับเป็น Masteus NHD แล้วก็ป๊อกบา TT เก่งมากๆครับสำหรับ manager นะครับผมก็ขอบคุณอีกครั้งนะที่แนะนำเข้ามานะครับสำหรับตกท้ายแผนนี้นะเดี๋ยวไปดูแผนต่อไปกันดีกว่าครับไปลุยกันเลยฮะโอเคครับผมแล้วแผนต่อไปก็เป็นแผนของน้องอิทธิพลนะครับก็ขอบคุณน้องอิทธิพลด้วยนะครับที่ส่งเข้ามาครับเดี๋ยวเราไปดูหน้าตาของแผนน้องอิทธิพลกันดีกว่าครับไปลุยกันเลยครับผมไปแล้วนี่ก็เป็นผลประกอบการของแผนน้องอิทธิพลนะครับขึ้นมาดิ่งๆรัวๆเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูครับว่าหน้าตาแผนของน้องเขาจะเป็นยังไงครับไปลุยกันเลยครับ ก็อันนี้เป็นหน้าตาของแผนนะครับหน้าตาของแผนตามนี้นะเซตตำแหน่งตามเลยนะครับแล้วก็โค้ชก็เป็นคนนี้นะครับเอาไว้ว่าพยายามดูกันเอาแล้วกันนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ดูไม่ค่อยชัดผมขออภัยจริงๆนะครับไปลุยกันต่อครับโอเคครับผมและนี่ก็เป็นแท็กติกทีมนะครับแผนแต่ละแผนผมอาจจะบอกว่ามันใช้ไม่ได้กับทุกทีมนะฮะแล้วก็ย้ำเหมือนเดิมเหมือนกันทุกครั้งนะครับขออภัยที่ลิ้นพันกันนะครับผมไม่แก้แล้วด้วยครับเอาตามนี้เลยครับผิดพลาดประการใดผมขออภัยที่พูดผิดนะครับบางทีลิ้นมันกระด้างนะครับไม่ค่อยได้ใช้ลิ้นนะฮะช่วงนี้ครับก็ไม่เป็นไรครับเอาว่าเพื่อนๆก็พยายามดูกันเอานะครับผมขอโทษที่ภาพไม่ชัดอีกครั้งหนึ่งนะครับไปลุยกันต่อครับก็ย้ำ H code ให้ฟังกันอีกครั้งนะครับก็เป็นคนนี้นะครับไปเดี๋ยวไปลุยกันต่อครับขออภัยครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับรูปมันชัดสุดได้แค่นี้นะครับผมขออภัยจริงๆนะครับแต่มันคงดูไม่ยากเท่าไหร่ครับมันงมๆได้อยู่นะแท็กติกนักเตะตรงนี้นะครับมันก็ไม่ได้มีอะไรให้ตั้งมากนะครับเราดูบนหัวนักเตะแล้วก็เซตตามเอาก็ได้ครับนะประมาณนี้เลยครับเดี๋ยวไปดูกันต่อครับ ก็แล้วน้องเขาก็แนะนำมาอีกทีนะครับว่าแผนที่ส่งให้เวลาเล่นก็กดลอลิง1ครั้งด้วยนะครับนะประมาณนี้แหละครับก็ขอบคุณน้องมากๆนะที่ส่งเข้ามาส่วนเรื่อง AI นะครับก็ลองเซตกันดูก่อนนะครับนะฮะสำหรับแผนนี้นะเจ้าของแผนไม่ได้ส่ง AI เข้ามาให้ผมนะครับยังไงก็ลองเซตกันดูนะส่วนเจ้าของแผนถ้าอยากจะบอก AI ก็ในคอมเมนต์เอาละกันนะครับไปลุยกันต่อครับสำหรับแผนต่อไปฮะไปลุยกันเลยก็แผนต่อไปนี้นะครับเป็นแผนของคุณ Battle Art นะครับ Battle Art นะก็ส่งเข้ามาอีกแผนหนึ่งครับเดี๋ยวเราไปดูครับว่าแผนที่ดิ่งขึ้นมาขนาดนี้จะเป็นยังไงครับไปลุยกันเลยครับโอเคครับผมแล้วนี่ก็คือการดิ่งขึ้นมาอย่างกับจรวดนะครับก็มาอย่างโหดเลยนะสำหรับแผนนี้ครับไปเดี๋ยวเราไปดูกันต่อครับสำหรับแผนโหดขนาดนี้นะครับไปลุยลุยลุยก็สำหรับแผนนี้นะครับผมจะมาเริ่มกันที่แท็กติกทีมก่อนนะครับแท็กติกทีมก็เซตตามนี้เลยนะครับเกมรับ70หมดนะครับผมค่อนข้างชอบนะครับเลข70หมดอย่างนี้นะครับไปลุยกันต่อครับโอเคครับผมแล้วส่วนของเรื่อง AI นะครับในส่วนของ AI ก็ตามนี้นะครับใครที่เอาไปเซตก็เซต AI ตามนี้แล้วกันนะครับไปเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อครับผมสำหรับรูปไม่ชัดขออภัยเป็นครั้งที่100 ล้านแล้วนะครับไปลุยกันต่อครับก็ในส่วนของแท็กติกนักเตะก็ตามนี้นะครับใครที่จะเอาไปตั้งก็ตั้งตามนี้เลยแล้วกันนะครับพยายามดูเอานะครับไปเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อครับผมไปลุยเลยฮะแล้วนี่ก็เป็น H code นะครับใช้โค้ชคนนี้นะฮะก็ดู buff เอาแล้วกันนะครับไม่ใช้คนนี้ก็ได้แต่ใช้ buff ให้เหมือนกันก็แล้วกันนะครับโอเคนะสำหรับคนนี้ก็ไปลุยกันต่อครับแล้วนี่ก็เป็นแผนนะครับเป็นแผน 4-1-2-3 เหมือนเดิมเช่นเคยครับแต่หน้าคู่จะเป็นกองหน้าต่ำนะครับเป็น LS นะครับ ST แล้วก็เป็น RS นะครับอาจจะไม่ใช่หน้าต่ำก็ได้นะครับผมไม่แน่ใจนะเอาเป็นว่าไปดูกันเอาเองแล้วกันนะครับก็ตามนี้เลยครับเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อสำหรับแผนต่อไปดีกว่าครับแผนนี้ก็ตามนี้นะครับคนที่เอาไปเซตตามก็เซตตามนี้นะลุยเลยครับผม โอเคครับผมแล้วมาถึงแผนของคนต่อไปนะครับผมขอเรียกว่าคุณฮาร์ดแล้วกันนะครับก็เป็นแผนของคุณฮาร์ดที่ส่งเข้ามาเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ามีหน้าตาเป็นยังไงนะครับไปลุยกันเลยครับ ผลประกอบการของแผนก็ประมาณนี้นะสำหรับแผนของคุณฮาร์ดนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูครับว่าหน้าตาแผนจะเป็นยังไงนะฮะไปลุยกันเลยครับผมลุย สำหรับแผนนี้ผมเริ่มที่แท็กติกนักเตะกันก่อนเลยครับแท็กติกนักเตะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไปลุยกันต่อครับว่าแผนนี้จะเป็นยังไงฮะไปลุยเลยครับผมไปแล้วอันนี้ก็เป็นแท็กติกทีมของแผนนะครับก็ชื่อแผนนี้นะครับแล้วก็แท็กติกนี้นะครับอันนี้น่าสนใจนะผมไม่ค่อยเห็นคนทั้งแท็กติกแบบนี้นะครับในเรื่องเกมรับนะก็ลองไปใช้กันดูครับไปลุยกันต่อครับ ก็อันนี้ก็เป็นหน้าตาของทีมนะครับก็เป็น 4-1-2-3 เหมือนกันนะโค้ชก็เป็นคนนี้นะครับไปเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อครับสำหรับแผนนี้นะฮะจะมีอะไรให้เราดูอีกนะครับไปลุยเลยก็เป็นโค้ชนะครับเป็นโค้ชนะให้สั้นๆแค่นี้เลยครับไปลุยกันต่อครับสำหรับเรื่อง AI ก็อันนี้ก็เป็นหน้าตา AI ของแผนนี้นะครับสำหรับคนที่เอาไปใช้นะครับก็เซต AI ตามเจ้าของแผนบอกมานะครับส่วนมีอะไรเดี๋ยวลองคอมเมนต์คุยกันเอาละกันนะฮะสำหรับแผนต่อไปเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าจะเป็นแผนของใครและเป็นแผนยังไงนะครับไปลุยเลยครับผมไปก็แผนของคนต่อไปนะครับเป็นแผนของคุณซีโรดนะครับก็ขอบคุณมากนะครับที่ส่งเข้ามาก็เขาบอกว่าเป็นแผนเอามาจากช่อง Bobby Shelby นะครับตอนนี้อยู่ World Class 1นะครับก็เดี๋ยวเราไปดูครับว่าแผนของน้องเบียร์แผนนี้นี่หน้าตาจะเป็นแผนยังไงนะว่าเป็นแผนอะไรผมก็ยังไม่ได้ดูเลยรายละเอียดเดี๋ยวไปลุยกันพร้อมกันนี่แหละฮะไปลุยเลยครับก็เป็นแผนที่ stay อยู่ challenge ถึง 2 รอบแล้วนะครับของเจ้าของแผนก็เป็นคนมาอัปเดตให้ฟังนะครับ stay 2 รอบแล้วครับฝากด้วยนะครับก็ขอบคุณมากนะครับที่คอยอัปเดตตลอดนะครับก็ขอบคุณจริงๆนะฮะเดี๋ยวเราไปดูครับว่าหน้าตาของแผนจะเป็นยังไงครับลุ้นเหลือเกินนะฮะไป แผนก็อย่างที่เห็นนะครับเป็น 4123 นะครับโค้ชคนนี้เหมือนเดิมนะครับโค้ชยอดฮิตนะครับก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวไปลุยกันต่อนะครับสำหรับแท็กติกอะไรก็ตามนะครับไปเลยครับแล้วนี่ก็เป็นแท็กติกทีมนะครับ3333นะประมาณนี้ครับเดี๋ยวไปลุยกันต่อครับไปลุยลุยลุย โอเคครับผมนี่ก็เป็นหน้าตา AI นะครับแคปมาแบบนี้ค่อนข้างที่จะใช้ง่ายนะครับก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับเวลาแคปก็แคปเฉพาะตรงที่ต้องใช้ก็พอแล้วนะต่อไปนี้นะครับก็ประมาณนี้แหละโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะครับไป โอเคฮะอันนี้ก็มาถึงสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะครับแท็กติกนักเตะก็ตามนี้นะครับตั้งเฉพาะโรนัลโด R9 ตัวเดียวเท่านั้นนะครับป่ะเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อครับสำหรับแผนนี้ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้นะเดี๋ยวมีอีกแผนหนึ่งนะครับก็แต่ก่อนจะลาก็ต้องขอขอบคุณเจ้าของแผนนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ขอบคุณแผนจากช่อง Bobby Shelby ด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาอัปเดตด้วยกันนะครับก็สำหรับคนที่อยากจะส่งแผนเข้ามานะครับคราวหน้าก็ส่งมาในแฟนเพจเหมือนเดิมนะครับแต่ผมขออนุญาตนะให้แคปเฉพาะตรงที่เราต้องใช้ก็พอแล้วนะครับไม่ต้องแคปหน้าจอรวมแล้วนะครับก็เอาประมาณนี้เลยครับก็ใช้โปรแกรม Garena นี่แหละครับแคปง่ายๆนะครับไม่ยากเลยนะครับกด Ctrl Alt A นะครับแล้วก็แคปรูปมาแล้วก็ส่งมาในเพจได้เลยครับง่ายๆสบายๆนะฮะสไตล์พวกเรานะครับไปลุยกันต่อครับผม โอเคครับผมแล้วก็มาถึงแผนสุดท้ายของเราในวันนี้นะครับก็ขอบคุณคุณศิลาด้วยนะครับที่ส่งแผนเข้ามานะฮะเดี๋ยวเราไปดูครับว่าแผนสุดท้ายนี้น่าจะเป็นยังไงนะครับไป เป็นแผนโหดๆทั้งนั้นเลยนะครับคลิปนี้นะฮะรวบรวมมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆก็ไล่ดูไล่เซตกันเอาเองนะครับว่าชอบอันไหนนะครับอยากใช้อันไหนนะครับไปลุยเลยครับแผนนี้ขออนุญาตเริ่มจากเจ้า AI ก่อนเลยนะครับสำหรับ AI ก็เซตตามนี้นะครับเจ้าของแผนเซตมาประมาณนี้ครับผมแล้วเราไปลุยกันต่อครับว่าหน้าตาของแผนจะเป็นยังไงครับไปลุยเลยฮะโอเคนี่ก็เป็นแท็กติกของแผนนะครับแท็กติกของทีมนะครับประมาณนี้เลยครับ77นะครับสวรรค์ชั้น7ขอขึ้นขอขึ้นอีกทีนะครับพี่ก็ผมเป็นคนชอบเย็ดผมเป็นคนชอบ7นะครับผมเป็นคนชอบ7 comeback ชุดที่7อัลบั้มชุดที่7ถุยนะครับออกทะเลอีกแล้วนะครับขออภัยครับไปลุยกันต่อครับ โอเคครับผมแล้วนี่ก็เป็นหน้าตาของโค้ชนะครับเพิ่มความแม่นยำในการยิงแล้วก็เพิ่ม speed ต้นนะครับไปลุยกันต่อดีกว่าครับสำหรับแผนนี้น่าสนใจครับโอเคและนี่ก็เป็นหน้าตาของแท็กติกนะเฮ้ยโอ้โหแผนนี้ครับแน่เอาเรื่องครับน่าสนใจนะครับน่าสนใจเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูดีกว่านะครับผมอยากรู้แล้วนะครับว่าหน้าตาของแผนจะเป็นยังไงครับตั้งแท็กติกมาน่าสนใจมากครับโอ้โหฉีกเลยนะแผนนี้ฉีกเลยครับไปลุยกันต่อครับ โอเคครับและนี่ก็เป็นผลประกอบการของแผนนะครับหน้าตาประมาณนี้นะครับก็ขึ้นมารัวๆเหมือนกันนะสำหรับแผนนี้ก็สู่ Challenger โดยสงบเสงี่ยมและเจียมตัวนะครับนะก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าแผนนี้นะครับมีอะไรให้เราดูกันต่อนะครับเราดูอะไรไปแล้วบ้างผมก็จำไม่ได้นะขออภัยนะครับไปลุยเลยฮะลุย โอเคครับผมแล้วนี่ก็เป็นหน้าตาของแผนนะครับเป็นแผน 4132 นะครับโค้ชก็อย่างที่เราเห็นนะครับแท็กติกก็เห็นไปแล้วนะแท็กติกทีมก็เห็นไปแล้วนะแผนนี้น่าสนใจยังไงก็คือน่าสนใจตรงที่มันฉีกจากชาวบ้านเขานะครับมีทั้ง เดียเปียโรนะครับมีทั้งอเล็กซานเดปาโตนะครับไม่ใช่นะอเล็กซานเดปาโตนะครับก็ประมาณนี้เลยครับสำหรับแผนนะครับแล้วก็แผนทุกแผนนะครับใช้ไม่ได้กับทุกทีมนะครับผมบอกไว้ก่อนเลยนะครับแล้วก็ทีมทุกทีมไม่ใช้กับแผนทุกแผนไม่ขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นนะครับนักเตะแต่ละคนมันเล่นเก่งเฉพาะแต่บางแผนนะครับบางคนแบบตัวเล็กแล้วจะโยนโยนโยนให้มันหม่งอย่างเดียวมันก็ลำบากหน่อยนะครับพักลูกกลางอากาศก็ลำบากแล้วนะครับกว่าจะเอาบอลลงกว่าจะยิงอีกนะครับก็สามารถเล่นได้นะครับแต่เล่นได้ไม่ทุกแผนนะเอาเป็นว่าเพื่อนๆนะฮะลองเอาไปเลือกนะครับเอาไปใช้กันเอาเองนะครับสำหรับผมก็เอามานำเสนอได้เท่านี้นะครับมีทั้งหมดแผนก็ตามนี้นะครับในมือก็เหลืออีก2แผนที่ยังไม่ได้ลงนะเดี๋ยวจะพยายามทำลงให้ก่อน re-rank นี้นะครับอันนั้นจะเป็นรีวิวทีมด้วยบวกแจกแผนนะครับเพราะฉะนั้นมันก็ใช้เวลานิดนึงนะครับเอาว่าสำหรับแผนพวกนี้นะครับขอบคุณทุกคนนะฮะที่ส่งกันเข้ามานะขอบคุณทุกคนที่คอยติดตามนะครับขอบคุณทุกคนที่ส่งทีมเข้ามาให้รีวิวทั้งแผนนะครับส่งเข้ามาทั้งแผนส่งเข้ามาทั้งนักเตะนะครับส่งอะไรกันเข้ามาให้เปิดนะครับก็ขอบคุณทุกๆคนอีกครั้งนะครับเราก็ค่อยๆ กำลังพัฒนากันไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับแผน manager นะครับมันก็คงจะทะลุพันแผนนู่นแหละครับผมคิดว่านะตั้งแต่เริ่มทำ channel มาจนถึงจุดจบของ channel นะครับคิดว่าน่าจะไปเป็นพันแผนเลยนะครับก็ยังไงเพื่อนๆมีแผนก็ส่งเข้ามาได้เรื่อยๆนะครับผมก็จะพยายามทำลงให้นะเพราะแผนบางแผนนะถึงส่งเข้ามานานแล้วแต่ก็ยังใช้การได้เหมือนเดิมนะครับเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นนะครับที่เพื่อนๆที่จะต้อง คิดแผนใหม่ตลอดเวลานะครับหรือแผนเก่าบางทีใช้ไม่ได้ก็อาจจะต้องคิดแผนใหม่อะไรประมาณนี้เลยครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับขอแรงแรง Channel นะครับช่วยกดไลค์นะกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของขอแรงแรง Channel ได้ก่อนใครนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวไปเจอคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ